ทำไมทำหน้าซิกมาโบสวัสดีครับทุกคนวันนี้มาอยู่กับช่อง
เลิฟดีมาก
ลี่มัง เย้วันนี้เราจะมาทำรายการบ้านเท่าแก่กันนะใช่ไหม
ที่น่ากลัว
มันคือมันคือวัดมันคือวัด
ใช่แล้ว เราจะมาทำบ้าน
มันคือวัด
เออ
ประตูคือเหมือนวัดมาก
นั่นแหละ
บ้านท้องแก่หรือวัดกันนี่ก็ไม่รู้นะครับ
ตอนนี้ตะคริวกินขาแล้ว
อะไรนะ
คือเราตั้งใจทำทุกงานจริงๆนะ
แน่ใจนะเพิ่งจะเริ่มกันเมื่อกี้
ฮะ คือตอนนั้นลืมอัด
ไม่ได้ลืมแล้วเขาเขาเขาตั้งใจ
ใช่ ก็เพิ่งได้มาตะกี้
เพิ่งปรึกษากันเมื่อกี้
ใช่แล้ว มา
น้ำหมูมาจากไหนเนี่ย
ชึบชึบ
มาแต่บ้าน
ดีก็ปรากฏต่อหน้าเลย
จึบจึบจึบ
ตุ๊บตุ๊บ
วายน้องค่ะเบาๆเสียงหน่อยได้ไหม
จากวันนี้จะมี
เฮ้ยล้อกระดิ่ง
เบาเสียงหน่อย
เรา นาน
ชึบชึบ แล้วก็อาจจะมีเสียงวัดได้เลยนะครับทุกคน
วัดได้เลยมาจากวัดเสาลิน
อาจจะมีเสียงอะไรแปลกๆนิดหน่อยพอดีมาอัด
มาจากวัดสมัย
มาจากข้างบ้าน
จากข้างบ้านใช่แล้ว
เพราะว่าเราอยู่ศาลา
เราอยู่ศาลา
ศาลากลางบเหลี่ยม
บ้านคิปเปอร์คุงก็ยังอยู่ <laughs> ยังจำไม่ลืม
นี่เป็นไง มันเหมือนอะไรนะอะไรนะ
วัดล้าง
สีเทพปะ
ใช่เหมือนมาก
มันเหมือนสีเทพเลยเนาะ
ไหน
คนที่ไม่เคยไปสีเทพก็ไม่รู้จัก
เคย เคยไปตอนป สี่
เคยไป ตอน เรียนเรียนเออเรียน
สีเทพโคตรไกลอะมา
ใช่แต่เขา
มาตั้งแต่ดึกละ
แต่เขาแต่
พี่ก็ไปตั้งแต่เด็กเหมือนกัน
แต่ นั่นแหละแต่ว่าไป
ตื่นเท่าไหร่ตื่นเท่าไหร่ พี่ตื่นตีสี่อะ
ไปหา แล้วก็ไปรออยู่
แล้วก็ต้องออกตั้งแต่ตีห้า
ไปไปรออยู่นู่นหกหกโมงตรงครูมาประมาณหกโมงครึ่ง
ปัน ปันที่บ้านแปลกๆนะมันมันเหมือนล้อล้อไปด้านหลัง
อะไรวะ
มาอันนึง
เออใช่ บอก
แล้วก็เอามาอันนี้
ไปทัศนศึกษาบอกให้นักเรียนมาหกโมงครึ่งคุณครูมาไม่ใช่ดิหกโมง
เดี๋ยวจะลองนะว่าอันไหนมันดูดีกว่ากันนะ
แต่นักเรียนมาตีห้าตีสี่
ไม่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 นักเรียนมาหกโมงส่วนครู มาหกโมงครึ่ง
สุดยอด
แล้วก็แล้วก็มาโทษนักเรียนเอ้ยทำไมพวกเธอมาช้าจังวะ กูนั่นแหละ
อืมมันน่าจะ
พิจารณา
อืมแต่แป๊บนึงนะทุกคนอาจจะ
อืม
พีระมิดเมืองไทย
โอเคแสงมันจ้าก็เหลือเกินเดี๋ยว ขอไปปิด
จ้าสุดโกน
ไฟรถก่อน
อันนี้จะเป็นอุทยานแห่งชาติวัดเส้าหลินเอาไม่ใช่อุทยานประวัติศาสตร์
มันเจ้าหรือ ทำมาได้ครึ่งหนึ่งแล้วยัง
เก่งมาก
โอ้แสงมันจ้า ปันปันดู
แสงมันจ้าซะเหลือเกิน
เป่งเด้งเด้ง
รถที่อะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนอาจจะ ปรับให้มันเป็นแบบแบบนี้เอาแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ดูน่าจะดูดีกว่ามั้ง ถ้า มั้งนะ ได้ไหม
ไหน
ดูดีอยู่ นิดหน่อย
แล้วส่วนราคาก็ต้องมีจะงอยแหลมๆเหมือนคาโบสถ์เลยไม่ใช่ราคาวัด
เออ ว่า
เอ๊ะทำไมมืดเร็วจัง
โอเคบักบักอุดอุด
เดี๋ยวนะ
อุดบ้าน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่อ้วน พี่เฮฟพี่
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอ็กดี
จบปลาฉลามเกินบก
หก สวยละ
สี่ห้าหกจิ้งจกยัดใช่
หนึ่งสองสาม สี่ห้าวิทุกคน มีแต่จะบอกว่ามันไม่เท่ากัน
อ๋อ
คือมันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย มันมืดเร็วมากเลยว่ะ
เราจะ เมื่อเร็วมากได้เวลา
กบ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  เอารถบอลไง
มันยังสว่าง
รถบอลไง
เออ นายเล่นแบบไหนอยู่เนี่ย
ใช่ จิบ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 
ไม่ไม่ได้เป็น
น้ำยา
จิบจิบ
อันนี้ไม่ใช่เราบอก
น้ำยาตาม
อาจจะวุ่นวายนิดหน่อยนะทุกคน
น้ำยาตาม
คืออะไร
เอาเอาไปยัดตูดแล้วเอามาดม
อ๋อ วันเลยละ
พูดไปทั่วพี่ก็อัดคลิปอยู่
ใช่ วิมามันดูแบบว่าอันนั้นเกินไปอะ
กบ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 มาแล้ว
ทำตอบ
จิบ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 
ตะบาม
ขอให้คลิปนี้มีคนดูเยอะๆแล้วกันนะ
ถึงหนึ่งล้านวิว
ใช่ จัดไป
ผู้ติดตามหนึ่งคนเอ้ยไม่ใช่
ไป ไม่ขอมีให้ผู้ติดเออมีผู้เออล้านวิว
ผู้ชม
เลขศูนย์ไม่เกี่ยวเลขหนึ่งเกี่ยว
เขาบอกว่าเลขศูนย์ไม่มีค่าไม่ใช่เลย เลขศูนย์ไม่มีค่าเลยเออก็ตัดออกไปเลยก็ได้แค่หนึ่งวิวเย่
เลขศูนย์ไม่เกี่ยว หนึ่ง
นี่เป็นไงทุกคน ดูได้ไหม
อะไรวะเนี่ย
หน้าต่างไง
คนตูปูพื้นก็
หน้าต่างว่าลูหน้าต่างว่ากุลตอนแรกก็นึกว่าหน้าต่างโบสถ์ทุกคน เหมือนสีเทพตอนนี้
เออจริง
ไม่นะอุทยานประวัติศาสตร์สีเทพกำลังถามหา
บอกว่า
จริงๆเรากำลังสร้างบ้านเท่าแก่ที่
ไม่ได้ก็
น่ากลัว
น่ากลัว
ไม่มันคือสีเทพ ระวังโดนด้วย
โดนอะไร
เพราะว่าว่ายูเก
นี่ได้แล้ว
ทำไมประตูวัดมันบีเบียวอ่ะ
มันไม่เบี้ยวนะ มันก็ปกตินะ พี่ว่า แล้วก็ได้เวลามา ตกแต่ง
สลีป
บูดแล้วนะ
ตอนนี้น้องตอมกำลังแซบอิลินะคะ
จะหยอกเล่น
ไม่ ถ้าบูดมันก็ไม่ใช่สี
มันตั้งแต่เมื่อวานไง
เราต้องเพิ่มความแบบ
เอาตีกันละ
สมจริงให้กับหน้าต่าง เสร็จยัง
อืม
เสร็จกันยังต่อหน้าต่างอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ต่อพื้นอ่ะ
เสร็จแล้วรอตั้งนานแล้วเนี่ย
เสร็จแล้วใช่ไหม ทำชั้นสองเลย
ทำยังไงอะ ยูทำไม่เป็น
งั้นงั้นงั้นก็ต่อต่อผนังต่อผนัง
ผนังกันตอนไงทำไม่เป็น
เอาไป
ไม่ทำเสาแบบโครงแบบนี้เลย
ยังไงไหนขอดูหน่อย
เรียบร้อย
แต่ว่าข้างหลังเอาเป็นมิดทุกอันเลยอ่ะกันเข้าใจไหม เอามิดเอาสีไม้แบบ หน้าประตูอ่ะเนี่ยเอาเอาสีไม้แบบตรงเนี้ย
สีไม้เหรอ
เออ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นมิดหมดเลย
สีขาวล้วนเลยใช่ไหม ด้านหลังอะ
ไม่ใช่
มันยังไงนะ
ทุกคนเราจะอธิบาย ยังไงดี สีดำๆอ่ะ เอาแบบ ที่ ให้มันเป็นผนังอ่ะเข้าใจไหม ไม่
ใช่ใช่ใช่
อ้าวมันขับยังไง
มานี่ เนี่ยทำผนังอ่ะ
เอ้ยอันนี้มันเป็นรถหมุนติ้วเลย
เนี่ย ให้สูงเท่ากับอันนี้เลย
โครงสร้างเอาเหมือนหน้าต่างไหม
ฮะ เออเอาเอาโครงสร้างเหมือนหน้าต่าง
โครงสร้าง สูงกี่บล็อก
นับเอา
ลบ
เดี๋ยวอาสาทำ
แล้วก็ลบ ลบ
หน้าต่างให้เลย
ลบ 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 ลบ
ไม่เข้าใจโครงสร้างเลยตอนนี้
ตันร้องไห้
คือ เนี่ย ปะปันเห็นข้างหน้ากับข้างหลังใช่ไหม
อือฮึ
เนี่ยข้างหลังตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เอามิดหมดเลยเอาแบบไม่ต้องทำหน้าตรงหน้าต่างอะไรเลยข้างหลังเนี่ย เนี่ยตรง เออเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยข้างหลังอ่ะข้างหน้ามันจะเป็นประตูข้างหลังจะมิดหมดเลยแต่ว่าข้างๆไม่ต้องข้างๆเดี๋ยวจะทำ เดี๋ยวทำเป็นหน้าต่าง
ด้านหลังทึบหมดเลยเหรอ
เข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล้อ ล้อ
ตอมตอมบางบล็อกผิดอ่ะ ตอมต้องเอาลงมาอีกอ่ะ
ล้อล้อหลุดไอตอเอาไปทิ้ง
ตอมต้องเอาวางลงมาอีกแล้วก็ปรับแล้วก็เอาตรงกลางเป็นสีสีขาวๆอ่ะให้มันเหมือนพื้นอ่ะ
ก็สวยแล้วดีอ่ะ ฮะ
เอาสลับกันก็ได้ แล้วจะทำยังไงแล้วแต่
สลับกันครั้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้อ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 
เอาอันละสองบล็อกนะ เอาไปอย่าเพิ่งไปวางฝั่งนั้นมาวางกับตอมก่อนเดี๋ยวมันจะหลงกัน
ปันปัน มันหมุนได้เอง รถโคตรเท่เลยอะดูดิ
เดี๋ยวจะอาสาทำผนังให้
หยุด ว่าจะทำรถเกียร์สักหน่อย
เอาไม้งี้เหรอ
ใช่ วางสองบล็อกนะอันละสองบล็อก เอ้ยอันละสามถูกต้องอันละสาม
นี่
อันละสามบล็อกใช่
แล้วต้องแล้วสีเนี่ยเป็นสีอะไรล่ะ
ก็สีอันนั้นสามบล็อกสีขาวสีขาวสามบล็อกก็อันละสามอ่ะ
แปลกตรงไหน
งงไหม
ไม่งง
เออ โอเคบ้านเท่าแก่ ดูได้เลยเราจะทำประมาณสามชั้นนะ
ฮะสามชั้น
เอาก็หน้าต่างมันมีสามชั้นอะ
ได้ชั้นเดียวเลยเนี่ย
ใช่
โอ้ชั้นเดียวมันจะสูงเกินไปไหมมันจะไม่น่ากลัวนะ
รำคาญเสียง
นี่หน้าต่าง ส่วนหน้าต่างมันก็จะไม่ทำเป็นกระจกจะเอาเป็นไม้แทน เพราะคิดว่ามันน่าจะดูน่ากลัวอยู่ ระดับหนึ่ง
นี่ตรงแล้ว
วิ่ง
อืม
เออได้เลย
อะไรกระเด็นใส่ใส่เมื่อกี้
ชิบชิบชิบ ใครจะอาสามาวางกระจกเป็นเพื่อนไหม
ผม
โอ้ไม่นะกูจะทำงานคนเดียว
สวยเลย
อะไร
ดูดีเลย
อะไรอีกเออ
หมายถึงกระจก
อ๋อเหรอ
หมายถึง
หัวเราะได้อีก
คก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 
เฮ้ยปิดกันไปไปไหน
ไปวางข้างล่างไปเดี๋ยวพี่วางข้างบนเอง
ปิดกันหายพี่น้องเลย
ใช่แล้วไปกันหาย
กัดป่วย
นี่เหรอ
ตอนนั้นมัน
เอามันวางบล็อกได้นี่
เอาไปเล่นบ้านไหน
ตอนนั้นมันยังบ่นว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวเลย
เอามันวางบล็อกได้ไม่ใช่เหรอวะทำไมอันนี้เราวางไม่ได้
ตอนนั้นมันอยากบ่นกินก๋วยเตี๋ยวอยู่
อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยว อยากกินก๋วยเตี๋ยวอยากกินก๋วยเตี๋ยว
เตี๋ยวตุ๋ย
ข้าวเหนียว
ตอนนั้นตายเสร็จแล้วมาช่วยฉันหน่อยนะตอม
เข้าหน่อย
เอา
ฮะ
บอกว่าตอนนั้นตายเสร็จมาช่วยฉันหน่อย
เออกูก็บอก
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
นี่ อะไร
มันมีพื้นที่เหลืออยู่สองบล็อกอะ
หึ
ตรงนี้มันเหลืออยู่สองบล็อกเอง
ก็ ก็สีดำกับผนังอันนี้ไง
โอ้ เดี๋ยว
ช่วยวางสีขาวแล้วกันตัวเองวางสีดำ
จะบอกนะว่าเออ
ช่วงนี้ยังเมาเลยไม่รู้
พี่มายังมาไวกว่าเลยเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย อุ้ยหน้าหน้าต่างดูเป็นไงบ้างทุกคน หน้าต่างดูน่ากลัวไหมหรือว่าไม่เลย
น่ากลัว
ให้คอมเมนต์มาดู
ใช่คอมเมนต์มานะทุกคนว่าน่ากลัวหรือว่าไม่ ไม่รู้
แต่ที่รู้ๆก็คอมเมนต์มา
ใครก็ได้มาวาง มาวางอันนี้ให้หน่อย
แล้วก็ ชึบโอเค
เช้าแล้วเหรือ
ก็ต่อว่ะ
อุ้ยเช้าอุ้ยเราทำจนเช้าเลยอะ
ชึบ เอ้ยบักบักบักต่อบัก แล้วก็ ชึบโอเค
เคเช้าจริงๆด้วย
เสา
ตาม
แล้วก็เออนี่
มาช่วยฉันวางกำแพงหน่อย
ไม่ต้อง เออเออจะทำแบบนั้นก็ได้ จะทำแบบนั้นก็ได้ ทำแบบนั้นแหละปันปัน
ชึบ
มาได้เวลามาต่อบล็อก มาต่อบล็อกเร็ว
เดี๋ยวถ้าไปฝั่งนึง
ดีไหมอะทุกคนแบบนี้ ถ้ามองจากข้างหน้าแล้วมันจะเป็นแบบไหน ก็เป็นแบบที่ทุกคนเห็นแหละเออจบ
เฮ้ย การที่การที่จะไปทำฝั่งนี้มาช่วยฉันทำฝั่งนี้ให้เสร็จก่อน
ก็มีเสียงคนคุยนิด
นั่นแหละ อาจจะมีเสียงเยอะเลยแหละ ไม่ประปันทำฝั่งหนึ่งตอมก็ทำฝั่งหนึ่งไง
อืม พี่ปันไม่มาช่วย
ก็เชื่อไหม
มันจะได้เสร็จเป็นนั้นอะได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวให้การวางพื้นเป็นหน้าที่ตอมกับปันปันนะ โอเคไหม เดี๋ยวจะไปวางพื้นเป็นโครงสร้างชั้นสามให้ หนึ่งสองสาม ทุกคนเคยเห็นแมปดอไหม
เคย
จำแมปดอได้ไหม
ได้
ที่ตรงที่มันที่ใส่กุญแจอ่ะพี่จะทำเป็นแบบตรงนี้เลยอ่ะเนี่ยตรงกลางแล้วก็มีบันไดขึ้นมา
ตอนแรกจะ
สองฝั่ง
ตอนแรกจะไปทำแก
เอ้ยทำแมปเอ้ยทำแมปดอ
ดอก
ไม่ใช่ทำแบบนั้นทำแบบ คุณปู่ใจร้าย แบบทวดใจร้าย
คุณตา
แล้วต้องมีคนเป็นคุณปู่ใช่ปะ
อือฮึ เคยเห็นไหมในช่อง เอส พี ดี อ่ะ
อ๋อคุณปู่ใช้ได้เหรอ
เออที่เป็นคุณที่เป็นชลา มันน่ากลัวกลัว
ตั้งเข้า
อ๋อ อันนั้น พอเออ ไม่ไงเท่า <laughs>
ชิบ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 โอ้ย
เฮ้ย ทำไมมันเหลือบล็อกเดียววะ
ไหน
มันเหลืออยู่ช่องเดียวมันสามช่องมันก็เป็นได้แล้ว
เสียแบบนี้มันขาดอะไรวะ
เอา
ได้ยินไหม
ก็เอาเป็นอันนี้สี่บล็อกไปเลย
เอออันอันนี้มันแถบพิเศษพื้นที่ไม่พอ
อืม
พี่ก็คำคำนวณลืมว่ามันช่องนึง
อืม ตอมไปทำไป ตอมไปทำอีกฝั่งหนึ่งไป
อ้าวแผ่นอันนี้หลุดซ้ำ
ชิบ
แล้วก็ทำผิดทำถูกมานานแล้วการสร้าง
ใช่
เฮ้ยทำไมตาฉันลา
การสร้างมันก็ต้องมีผิด อะไร
ฮะ ไอ้ซื้อข้าวกล่องมาให้เลย ข้าวกล่อง เอาแม่ไปกินได้อ่ะ อ่าก็ ครับ
เหมือนจำเป็นต้องวางแบบ
มาเสียงหน่อยมันดังเยอะ อย่า
อย่าอะไร
อย่า
อย่าทำกูอย่าทำกู
น้องหาว
ขอโทษครับ
อย่าทำไมเพราะเรายังไม่มีแฟนสักคน
ไม่เป็นไร
เป็นคนไง
เครียดแฟน
เคดูดีเลยทุกคน
ฮะ เดี๋ยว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 
ไปไปต่อสีขาวไป
What is that? ไม่น่าเบ็ดหรือห้า
ฮะ
ต่อ
ไม่นะทุกคนตอมจะไปแล้ว
เดี๋ยวน้องหาจะมาแทน
ตื่นเช้าหลายได้โทรศัพท์ไปมันก็จะเป็นอย่างนี้
เมื่อคืนไม่ได้ชาร์จแล้วก็มาชาร์จ ได้เจ็ดสิบเอ็ดแล้วก็มาเล่นต่อ
โคตรดีทำไมไม่ใช้
ก็ได้เยอะแล้วนี่
ไม่ไหนทำไมแบตเสื่อมหรือเปล่า เหมือนฉันอ่ะมันจะลดเร็วมาก
มันลด
ใกล้จะหมดก็คือจะลบสองลบสองอยู่เนี่ย
ลาก่อน
ไปปุย
แบบแล้วเหรอ ว้าว ไม่นะ น้องหมามาเลย
เดี๋ยวขอทำรถเสร็จก่อน รอแค่รอข้างเดียวนี่กัน รอข้างเดียวจริงๆ
เอ๊ะเร็วๆเถอะ
เรียบร้อย ไปแล้วจะไป
ทุกคนน้องหอมมาแล้วน้องหอมกำลังจะมา
แทนผม ใช่ไหม
เขาเรียกว่าน้องตอมวีสอง
ใช่ มาใช้
น้อง
ต่อพื้นเลย
ต้องปวดขา
ตอนนี้พนักงานต่อพื้นได้แค่คนเดียว บานาน่าแคท คือ กล้วยแมว
มาแล้
หรือว่าแมวกล้วย
พนักงานเอ็ก
ว
เอาอยู่ไหน
พนักงาน เอ็กดีได้
เดี๋ยวนี้
นี่ไงทุกคนน้องหาว
ได้ป่วย
เปลี่ยนตัวใหม่
มันก็เป็นตัวนี้
เพราะว่ามันมันสลับร่างกันไงมัน ใช้วิ ใช้วิชาเปลี่ยนเป็นผู้ชาย
รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่
ตอนนั้นยังเป็นผู้หญิงอยู่เลย
ดิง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  ยังไงยังก็ยัง
ทำบันไดให้มันแบบยาวๆไปเลย
ติดว่า
อ้าวเราต้องทำงานให้มันเสร็จนะทุกคน ทุกคนหยุดวิ่งเล่นกันได้แล้ว
ยี่ฮู
น้องหามาทำงานเร็วๆอย่าลีลา โอเคได้แล้วทุกคนบันไดเป็นไง
ไม่ ที่โคตรกว้างเลย ว้าว เสร็จแล้ว พื้นตรงนี้
มองเห็นกันไหมเอ่ย
โอ้ยังมืด ปักไฟหน่อยก็ดีละ โคตรมืดเลย
ทำไมให้ปันปันทำอยู่คนเดียวล่ะน้องหาว
เดี๋ยวแป๊บ แป๊บนึงนะครับ อยู่ไหนกันทุกคน นี่
ไม่ฉันดื่มน้ำยาแล้ว
แล้วน้องหาวจะมาโยนใส่ทำไม
แม่
เค คือตรงนี้ก็ยังมีความสูงอยู่
อาจจะมี อี พี สองมาด้วยนะ
ใช่เพราะว่า อี พี นี้
มันทำใช่
ทำไม่เสร็จแน่นอน แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
มั่นใจเราได้
ร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆ
สร้างมืออาชีพ ที่จะแบตหมด
อุ้ยปวดตูดเลยอ่ะ
เอออย่าพูดอย่างนั้นสิ
อุ้ยช่วยด้วย
ปวดหลังเหมือนกันนะ
ช่วยด้วย นั่งนาน
พี่การ
ตอนนี้ไม่สน
ถ้าถ่าย
เอาอีกแล้วนะ
ถ้าถ่ายคลิปจบก่อนเล่นเบ็ดปะ
อืม
หัว
ว่า
หัวติดอีกแล้ว
เล่นเบ็ดปะ
เล่น
แต่เบ็ดทุกคนหายหมดเลยยกเว้น
ช่วยด้วยหัวติด
ควันมาจากไหนอ่ะ
เบ็ดผมกับเบ็ด เหลือแต่เบ็ดผมกับเบ็ดบอสอะ
นู่น
เหลือแบตพี่ด้วย
หรอ
แบตพี่อยู่ห้องครัว
แบตเป็นปันอยู่ไหนอันเล็กๆอะ
หาย
ไม่รู้
เบ็ดเบ็ดแบบ
หรือว่าอีพี นี้เราจะพอแค่นี้กันก่อน
ช่วยด้วยหัวติดไงโอเคผม
เป็ดน้องหาวหายก็ไอ้บอสมันเอาไปไหนแล้วไม่รู้
พัง
มันมันเอาของน้องหาวไปเล่นแล้วมันทำหาย
แล้วมันก็จะบอกโกหกเรา
กลิ่นควันคือแบบ
พุ่งมาก
ทุกคนทำชั้นทำชั้นสองด้วยนะทุกคน
จน
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
เตะกากะไก่กุ้ยกุ้ยกี
เดี๋ยว เดี๋ยวอ้วนจะมาทำให้ดู
นะฮะ
ใช่แล้ว
เออ
เพราะว่าตอนนี้เหนื่อย
คฤหาสน์โคตรใหญ่
คือเราเหนื่อยแล้ว คือแค่นี้ก็สงสารเด็กๆ เพราะว่าปวดมือกันมากๆแน่ๆ
แต่น้องหาเพิ่งมาไม่ค่อยเปิดมือเท่าไหร่ แต่ปวดมือเพราะว่า
มันเหมือนเราสร้างโรงแรมกันเลยเนาะปัน
สร้างรถ
ปันคิดว่านี้ใหญ่กว่าโรงแรมหรือโรงแรมใหญ่กว่า จริงๆมันจริงๆมันกว้างกว่าโรงแรมนะใช่ไหมปัน แต่ว่ามันเล็กกว่าใช่ไหม
ใช่
โรงแรมจะสูงกว่านี้นะ ใช่โรงแรมสูงกว่านี้
แต่โรงแรมอะสร้างเร็ว ว่าปะ
ใช่
ไม่อะไม่สร้างเร็วอะ
เร็ว
เอา
แต่เนี่ยสร้างอย่างนาน
ไม่ปันปันไม่ต้องอันนี้
แต่อันนี้หาของได้โคตรง่ายอะ
ไม่ปันปันปันเอาอันนี้ดีกว่า ปันปันปันอย่าเพิ่ง เอาแบบเอาเอารอบๆอ่ะ ให้มันเป็นขอบ เอาให้มันเป็นขอบแบบอันนั้นอ่ะ ให้มันเป็นขอบดำๆอ่ะ
ดำๆแบบนี้เหรอ
เหมือนเวลาเราวาดกันเหมือนเวลาเราวาด
จริงเหรอ
ภาพเอ้ยไม่ใช่วาดรูป
อ๋อ
ใช่ไหม
ดับ
ใช่ไหม
ใครก็ได้ไปทุบบล็อกข้างล่างให้หน่อย หมายถึงทุบบล็อกดำๆอ่ะเออ
วิชาวันเดย์
เดี๋ยวน้องหา
เอออย่างนี้แหละเขาจะได้รู้ว่าขอบมันคือตรงนี้
ตรงนี้ตรงไหนเขาก็ไม่รู้
นี่
ทำได้แค่ว่าเส้นดำๆนั่นแหละไม่มีหวังว่าใจเขาได้หรอก
นั่นแหละ มันเจ็บตรงที่เธอเอาหัวใจฉันไป
เอาไปให้เขาขนาดไหนเขาก็ไม่รักมึงอยู่ดี
ย้ำ โอ้ยรีบๆทำเถอะ มีแต่พูดคำคมอยู่นั่นแหละ
ก็มาช่วยดิ
เอาคนคมคมมาแบบ
เออ
ว่าคุยด้วยกันพวกเราทั้งสอง
อ้าวทุกคนทำไมไฟมันไม่สว่างเลยวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้โห
จะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยว
อ้าว
ยังไม่เสร็จ เออ สว่างขึ้นละ แป๊บนึงขอทำอีกก่อน
ติดตรงนี้หน่อย
ไม่ต้อง
นะพี่กรณ์เนี่ยมันต้องติดเอารั้วมากันไว้หน่อย
มันมืดแล้วนะ
เดี๋ยววางพื้นเสร็จยัง
เดี๋ยว
แล้วทำขอบหรือยัง
เดี๋ยว
ข้างบนเนี่ยทำขอบหรือยัง
ยัง
แล้วชั้นสองวางบล็อกหรือยัง
ยังยังไม่รู้เลยเลย
เออ ไปเลยทำต่อ
ก็ช่วยกันดิ
ทำทำครั้งนี้เสร็จแล้วก็จะต่อยพีสองนะทุกคนเพราะว่าเมื่อยแล้วเรายังไม่ได้กินข้าวเที่ยงด้วย
ไปฟิช
เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ
ก็เลย
ต่อพื้นเลยปันอะ
มีมาม่าโอเคอยู่ในฝาซื้อมาให้ปันปัน
จริงเหรอ
แต่มีของน้องหาด้วยเอามารวมกันกินนะ
จริงหรือ
จริง บ่าวน้องหอมซื้อมาสองห่อคนละห่อกัน
ลือ
ลือลือ
อ่ะฮะคนละห่อเหมือนกัน
ใช่ ไปไปก็รู้แล้ว
เพราะว่า
ลือ
เพราะว่าเปล่าไปเติมน้ำมัน
ลือ
เว็บร้อยห้าสิบ
ลือ
เอ้ยไม่ใช่สิเว็บร้อยยี่สิบห้าเออ
ว้าว สว่างมาก
มืดตื้อเลย
เอาเหรอ ทำไมหน้าจอพี่ซองอยู่คนเดียวเหรอ
ชั้นสองชั้นสองชั้นสามอ่ะ โอ้โห โคตรมืดเลย ชั้นสามอ่ะ
ทำเบ็ดนายไปเกี่ยวอะไรเนี่ย
หึ
ตัวต้นเกี่ยว
ต้องทำให้มันมืดๆใช่ไหม ไม่ใช่ของปันเหรอ ของผมมันนี้
ไม่ของฉันมันจะก้านเล็กกว่านี้
มันบางกว่านี้ด้วย
ใช่แล้วก็
ตอนที่มันก็
อะไร
มันเป็นใครน่ะ
ไหนเออใช่ว่ะเบ็ด
ไหน
นั่นนั่นน่ะ
อยู่นู่นเออนั่นไงเบ็ดฉันอยู่นู่น
เอ้าเป็ดน้องขาวก็อยู่นู่น
เบ็ดปลาหลี
ว่าแล้วหายไปไหน หายตั้งนาน ไอ้บอสมันเอาไปซ่อนหรือเปล่า มันว่าไอ้บอสอ่ะนี่มันเดาให้หน่อยตอน
แค่
เป็นไปไม่ได้เพราะว่าไอ้บอสมัน ฉันตื่นก่อนมันนิดนึง
จริงเหรอ
ไอ้บอสมันชอบของฉันก็เพราะว่ามันสวยดี มันเท่ดี
มันชอบเพราะว่ามันในมันจะคิดมันจะเอาของพี่หอมมาสอนมันคิดอยู่
ชิบชิบ ว้าว ต่อบล็อกกันเสร็จหรือยังเอ่ย
ของใครอ่ะ
โอ้ยทุกคนคือตอนเราไปเร็วๆไปเร็วๆไปไปเร็วๆ แค่เสร็จแล้วแค่เสร็จแล้วกำลังต่อช่วยอยู่ โอ้ยทุกคนคือตอนนี้มันก็ต้องบรรยายเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้มีเสียงมาแทรกคือเยอะเวอร์ใช่ไหมทุกคน
ใช่
เด็กๆทุกคน
น้องหาอยู่ไหน
เขาก็ต่อ
น้องอ๋อช่วยพี่หน่อย
เดี๋ยวกำลังต่อบล็อกกำลังเสร็จเลย
ช่วยต่อบล็อกฝั่งปันปันหน่อยเร็วๆเราจะได้ เสร็จกันแล้วก็ต่อ อี พี สองคือตอนนี้เหนื่อยมาก
แล้วแล้วเราแล้วเราก็จะไปอีทข้าวกัน
อีทข้าว
มาแล้วมาแล้วชื่อแดง
ชีสทอด อยากกินชีสทอด
จะมาทุบทำไมน้องเหา
อะไรนะ อ๋อขอโทษมือลั่น
ใกล้เสร็จแล้วกันทุกคนใกล้เสร็จแล้ว
อยากกินชีสทอด
โอ้
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วทุกคนใกล้เสร็จแล้ว
ย อยากกินชีสทอดก็ไปซื้อในเซเว่นสิ
ชีสอยู่ไหน
คนใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วทุกคนใกล้เสร็จแล้ว เรามาดูกันว่าเด็กๆจะทำเร็วได้ขนาดไหนกันเชียวนะคะ
โอ้ย
เฮ้ถือบอกได้เลยวันนี้อุ๊ยเหลือเหลือช่องนึงเหลือช่องนึงของฝั่งน้องหาวใครจะมาวาง
ฮะ
พี่เอง วันนี้ก็อย่าลืมฝากกด
ไล
ไลค์กดแชร์ทุกคนมายืนกันอยู่ตรงหน้าตรงนี้บินบินบินแม่นก็ปีนอยู่ตรงเหมือนประมาณนั่นแหละ
ค์กดแชร์
วันนี้พวกเราสามคนก็
นี่ก็ต้อง แม่ต้องทำกล้องอย่างนี้ด้วย
วันนี้พวกเราสามคนก็
ก็
ขอตัวลาไปก่อนนะ
ลาไปก่อน
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช่อง LovelyMung ด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย